สวัสดีครับผมสวัสดี FC แม็กกี้สายกินนะครับผมมื้อนี้ เงินเดือนน้าต้อมออกนะครับผมก็สิเลยไปซื้อกุ้ง มา ยังก่อนนะ
ครอบครัวนี่แหละ สวัสดีครับสวัสดีครับขับรถพี่น้อง เงินออกเดือนแรกนะครับ
นะครับ
เงินออกเดือนแรกเงินออก YouTube ออกเนาะเดือนแรก ก็ว่าซื้อๆแนวมากินให้เด็กๆกิน ซื้อกุ้งซื้อหมูกระทะมากินเลี้ยงในครอบครัวกันเล็กๆน้อยๆพี่น้อง
ครับผม
นะครับ กำลังเดินทางฝน
เราจะเดินทางไป ซื้อที่
ฝนเพิ่งตก
อำเภอเลิงนะครับผมฝนกระตกพี่น้อง
ฝนตกเพิ่งหยุดเนาะ
ฝนตกพี่น้อง
พ่อสิมาโหลนอยู่บ่นี่
อิหยัง
พ่อสิมาโหลนอยู่บ่
เราก็จะไปซื้อ
สิไปโดนมาไปโดนมาโดนมาเลย
กุ้งกันนะครับแล้วก็หมูกระทะครับผม
พ่อสิไปโหลนอยู่บ่
ซื้อแล้วก็มา
เรียกครับพี่น้อง
แค่นี้
งดดราม่านะครับผมเพราะเขา อำเภอเขากับใส่แมส ไปใส่เขาก็ต้องใส่แมสนะครับผมเพราะว่า โควิดนะครับผม โอเคครับพี่น้อง นี้เราก็เข้ามาที่อำเภอเริงนกทาแล้วนะครับเราใส่แมสกันทุกคนนะครับผมน้องเมื่อกี้เป็นยังเครื่องแมสเหยียดตัวเล็กก่อน
ไม่เขาจะตังมาก
<laughs> ชอบไอ้ตัวเล็กใช่ไหม
ใช่
เยี่ยกับพี่น้องเดี๋ยวกะ ลองที่ เฮากับสิไปซื้อนะเฮาสิไปซื้อยังก่อนอ่ะ เราจะไปซื้ออะไรก่อนครับผม
ก็จะไปซื้อ หมูกระทะ
หมูกระทะก่อนนะครับแล้วก็ไปซื้อกุ้งนะครับผม ใส่แมสกันทุกคนนะครับผม โอเคครับพี่น้อง ตัดไปตอนซื้อกุ้งเลยเอ้ยซื้อหมูกระทะเลยนะครับไปตอนนี้เราก็มาถึง
อยากเป็น ครับผม
ร้านเนื้อย่างแล้วนะครับผมร้านประจำครับผม เขาบอกได้โฆษณานะพี่น้อง ไม่ใช่ นี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวสั่งก่อนแป๊บนึง
ไอ้เจ้ามันก็เป็นยัง
รอนะสั่งก่อนนะครับผม ข้าวกับสิอยู่ในรถนะครับผม เราจะรออยู่ในรถใช่ไหมน้องมากกี้
ใช่
อ่ะตอนรอเราก็จะเต้นให้พี่น้องดูเอ้า เอาว่านจู้ที่เอ้าเตอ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 เร็วเต้นเร็วเต้นเต้นเต้น ทำไมมากกี้ถึงชอบพี่ตัวเล็ก
แล้วก็เห็นลังมาไง พี่ตอนเล็กสวยแล้วก็
พี่นนท์ล่ะพี่นนท์ล่ะ
พี่นนท์ไม่เอาแล้วไม่หรอ
ทำไมไม่เอา
เอาหนีเลย
<laughs>
อย่าปิด
ตอนนี้รอ น้าต้อมไปสั่งอยู่นะครับผม เดี๋ยวเจ้าของร้านก็จะเอามาส่งนะครับ
จับดิกัน
นี่ร้านประจำพี่น้องกินดูพี่น้องเพราะว่าน้ำจิ้ม แซ่บมากนะครับผมน้ำจิ้มแซ่บนะครับ <laughs> หลังจากเรามาซื้อเนื้อย่างแล้วเราก็สิไป ซื้ออะไรคะ ซื้อ
เจ็ดยังยัง
จุ้ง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 
จุ้งจุ้งจุ้ง ขันไหนเจ้า
วันนี้
อุ้ยผู้สาว
เฮ้ย หนูชอบ ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้หญิงครับ ผมเป็นผู้ชายครับ
นี่ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวห่อกะทิ รอนะครับผม งดดราม่าด้วยครับพี่น้องเพราะว่า งดดราม่านะครับใส่แมสกันทุกคนนะครับผมไปใส่มาใส่กะ ระวัง
ใส่แมส
โควิดด้วยนะครับผมพี่น้องครับ กะ เป็นไหนมาไหนก็ใส่แมสด้วยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ โควิดระบาดหนักนะครับผม โอเคครับพี่น้อง ต้องขอขอบคุณ ที่มาติดตามน้องแม็กกี้สายกินด้วยนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้แม็กกี้ผ่านแล้วนะครับผมแล้วก็ได้2
โอ้
เหรียญแล้วนะครับผมพี่น้องครับ ก็ได้จะได้ตังค์แล้วนะครับผม โอเคครับพี่น้อง ก็ต้องขอขอบคุณ FC จากนี่ นะนี่รุย Channel ก็ต้มน้อยร้อยล้านแล้วก็โอยาว Channel นะครับผมตอนนี้ เพิ่นก็เอามาส่งแล้วนะครับผมพี่น้องเพิ่นเอามาส่งแล้วนะครับผม นี่ น้าต้อมซื้อมาแล้วนะครับผมเนื้อย่างนะครับผม ตรงนี้นะหลายชุดมากเลยนะครับผม หลายชุดมากนะครับผม เดี๋ยวเอาไปกินนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวตัดไปตอนซื้อกุ้งเลยนะครับผมโอเคครับไป โอเคครับพี่น้องเราก็มาถึงตลาดแล้วนะครับผมใช่ไหมน้องแม็กกี้ เราก็มาถึงตลาดแล้วนะครับผม
ใช่
แต่ว่าเราจะไม่ลงไปนะครับผม
ทำไมจ๊ะจ๋า
เราจะไม่ลงไปนะฮะ อยู่ตลาดก็สิมีคนหลายแหน่จักหน่อยนะครับผมเพราะว่าตลาดนะครับผมคนก็สิมาซื้อของหลายนะครับผม น้าต้อมก็จะไปซื้อกุ้งแล้วนะครับผมพี่น้องครับ ซื้อกุ้งนะครับผมโอเคครับพี่น้องเฮาก็สิ ตัดไปตอนฮอดบ้านนะครับผมแล้วก็ ทำกินนะครับผมโอเคครับพี่น้องเฮาก็สิตัดไปตอน ถึงบ้านเลยนะฮะโอเคครับไป รุดกู้ ก็ซื้อมาแล้วนะครับผมมีปลาหมึกแล้วก็กุ้งพี่น้องปลาหมึกแล้วก็กุ้งนะครับผม ปลาหมึกแล้วก็กุ้งนะครับผม
ปลาด้วย ปลาเผาก็มี
แล้วก็ปลาเผานะครับผม โอเคครับพี่น้องไปตอนถึงบ้านเลยนะครับไป นี้เราก็เดินทางกลับบ้านกันนะครับผม ก็ซื้อของมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็กลับบ้านกันนะครับผมกำลังจะถึงแล้วนะครับผม โอเคครับพี่น้องตัดไปตอน ถึงบ้านเลยนะฮะบายเราก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเข้ากะสิ ขน ของขนหยังลงนะครับผม เราก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม มาถึงบ้านแล้วนะครับ
ไปไหน
มาถึงบ้านแล้วนะครับพี่น้อง
ไม่ไป
ก็คือความนี้น้อยนะครับผม นี่เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผม เราก็จะเอามากินนะครับผม ย่างไฟแล้วนะครับผมหนังไฟแล้วนะครับ ฟังผมก็เฮ็ดงานนะครับผม มากินอยู่บ้านหลังในนะฮะ ก็สิมืดจังหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันค่ำแล้วนะครับ
เดี๋ยวนะมันขนลงดอก น่านี่แป๊บเดียว
มีหมูมีกุ้งมี เนื้อหมูกระทะ นะครับผม เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับตอนย่างนะครับไปกันเลย กินต่อท่านนะครับพี่น้อง
ว่าไม่กิน อยากเสือสองของแถวเอาหนังอีกมาใส่ดิ
หวยไข่หวยไข่หางามันบอกว่าเขาเจ้าตัดของไว้
ขึ้นเตาถ่านแล้วนะครับผม หลังจากที่เราไปซื้อมาแล้วก็มาย่างกินนะครับผม
ว่าบ่ไงนึง น้ำซุป
นี่นะครับพี่น้อง
ตามวันบ่แตกแล้วก็ไหลอยู่จน
ย่างปลาหมึก กุ้ง
บ่นั่น
ปลาเผานะครับผมพี่น้องครับ
เอาหอยย่างไม่ยอมนี่หอยย่าง
หอยขมบ่
แค่
บ่แม่นหอยเอาไปย่าง
หอม
พี่น้อง
เขาเอิ้นหอยหวานแต่ว่ามันขม
ว้าว
ว่า
แบบนี้เปลือกหวานนะ
ตาแล้วครับผม
พ่อก็จะถ่ายไปให้ตอนเรื่อยๆนะครับผม
โอ้ยมันหลอดฟองนี่
บ่แซ่บ
เบิ่งครับพี่น้อง
หนึ่งแซ่บ โอ้ยบ่ฮ้อนตัวนี้
หลังจากมี ปูมีปลามีกุ้ง พ่อก็มีบักหอยพี่น้อง
บ่ฮ้อนบ่ฮ้อนหาแนวมาวิ่ง
หอยหวานพี่น้อง
นะหมอแบบ
ซื้อหอยหวานแต่กินลงไปนี่ขมพี่น้อง
เคยกินแล้วบ่
เคยกินแล้วครับ
เคยกินจากขนม
อยู่ที่บุฟเฟ่ต์นะครับผมเคยกินแล้ว ซื้อหอยหวานจะกินเข้าไปนี่
เดี๋ยวเปิดพัดลมใส่ข้างก่อนมันนั่นทานอ่ำ
ขมพี่น้อง
พัดลม
พัดลมใส่ข้างนอกก่อน
ว้าวกำลังสุกนะครับผม
กำลังสุกกำลังสุก
ปลาเผาครับพี่น้อง กุ้งกับหอยแล้วกับปลาหมึก นะครับ
ไปกินบ้านพ่อครับ กินได้ได้ทำเนาะ
บ่หันเคยกินจังมือเลย
บอนอ่ามันจึงดึงออกนะผู้รวดออกมา
เล็บมือบ่มีมันบ่ออกแล้วที
ดึงผู้รวดออกเลย
มีเสียงรบกวนจักหน่อยเด้อครับพี่น้องเพราะว่า เขาเจ้าครับแพ็กแก้วนะครับผม แพ็กหมูนะครับผมอาจจะมีเสียงรบกวนจักหน่อยนะครับขอโทษขออภัยนำนะครับผมโอเคครับพี่น้อง
เนี่ย
อันที่สุกก็มาให้ผู้ใหญ่แล้วก็เด็กๆกินนะครับผม ลงมาครับ
สวัสดีค่ะ
ผมมีบ่แก้ว
แม่หอมตาหอมนะครับนี่ก็
แก้วผมมีบ่ คุณเรากินลงไป
ตาเบงนะครับ
ผมมีแก้ว
นี่พี่น้อง นี่ก็น้องเท่นะครับ
สวัสดี สวัสดีแล้ว ซองหยังซองหยัง
แม็กกี้สายกิน
มันสุก
นะครับผมหลังอีกสุกแล้วก็เอามาให้ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าก็ได้หน่อยกินนะครับ
อยู่แล้วครับอยู่แล้ว
มึงเนี่ยแหนไข่กุ้งก็บ่กินจักเที่ย
ไข่กุ้งอันนั้นไข่กุ้งมรกต
พี่น้องมีบักหอยมี
ว่าเอาแก้วแหนถึงได้หมอง
กุ้งมีปลาหมึก
นี่
มันวอง
นะครับ
น้องโอ้ยนี่หอมไข่กุ้งมรกตนี่น่ะ
บอก
อันปลูกก็ง่ายจะปลูกไว้เจ๊ให้เราบอกก็ง่าย
เอา
เล็กหน่อยก็ผู้ใหญ่ก็ผู้เฒ่ากินนะครับผม
เออ
โอเคครับพี่น้อง
เอามา
<laughs> กินกินกินครับผม
ย่าไปตีทางในที่ละยาย ย่าไปตี
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบเพียงไว้ซ้ำนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปมันสีเงาจนเกินไปนะครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม็กกี้สายกินนะครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย